วไปจนถึงสิงหานะครับ กันยา ทีเนี้ยซีรีส์ก็จะเริ่ม on ช่วงนั้นนะครับ ในขณะที่ซีรีส์เรื่องนั้น on เราก็จะขอมา spoil อีกอย่างหนึ่งก็คือ จะน้องสองคนจะถ่ายซีรีส์อีกเรื่องหนึ่งต่อเลย ก็คือมีซีรีส์ของสองคนจะมีซีรีส์ต่อกันเลยนะครับ ก็พอเรื่องใหม่นี้ถ่ายจบเดือนสิงหากันยา on กันยาก็คือเปิดอีกเรื่องหนึ่งเลย ซึ่งทั้งสองคนเล่นด้วยกันอีกเหมือนเดิม แล้วก็พลิกบทบาทอีกเหมือนกัน แต่เป็นบทบาทที่ใกล้ตัวของน้องทั้งสองคนมากๆ เพราะฉะนั้นก็คือไม่เบื่อแน่นอนนะครับ เรื่องใหม่ on กันยายาวจนถึงแบบใกล้ๆจบปลายปี แล้วก็พอเปิดต้นปีหน้าก็ได้ดูอีกเรื่องหนึ่งต่อเลยนะครับ เพราะฉะนั้นก็น่าจะไม่เบื่อ อย่าเบื่อกันนะ ไม่น่าเบื่อหรอก เพราะว่าสองเรื่องไม่เหมือนกันเลยนะครับ ประมาณนั้นนะครับ แล้วก็รอคุณอินคุณมาบ้านผมได้แล้วเร็วๆ เอาแม็กกี้มาด้วย ผมรอแล้วเนี่ย